ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับดิฉันหมอลำเพชรรา พระธาตุขามแก่น จงอางคร่างสอดแจ้งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซ้อมเต้นกันนะคะมื้อนี้ หนาวค่ะพี่น้องเอ้ย โพดโพแล้ว อาบน้ำว่ามันสิตายค่ะ หนาวแฮง หนาวเหลือ หนาวหลาย หนาวอีหลีอีหลอ เฮ็ดหยังกินแม่ หนาวคักพี่น้อง หนาวโพดหนาวโพ อาบน้ำว่ามันสิตายขึ้น มันสิตายคืนค่ะ อาบน้ำ โอ้ย ขนาดแบบว่าแดดออกแล้วเด้นี่ ยังหนาวอยู่ ยังลมวีวีอยู่ เบิ่งพุ้น สาวจงอางใส่เสื้อ เทิงเสื้อคลุม เทิงเสื้อแขนยาว เนาะ เดี๋ยวเบิ่งสภาพ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งหลายมื้อ นี่ ตากแดดจักหน่อยก่อนค่ะ จั่งสิเข้าโรงซ้อม โรงซ้อมก็บ่มีแดดค่ะ โอ้ย พุ้นลมพัดมาแต่ละบาดแต่ละบาด โอ้ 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 เย็นเข้าฮอดเนื้อ ฮอดกระดูก ฮอดหนัง ซังไห้ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย หนาวคักหนาวแน่ ประชากรตื่นไปบุพุ้น ลูกๆ ตื่นไปบุ ซ้อมเต้นกันค่ะ
น้องอุ้ม อย่าแหลมเด็
หนาว แม่
หดสิ
จะมาแต่ไสหั่น
หดละติ
หดแล้ว หดสงเรียบร้อยแล้ว หนาวคือสิตาย เอา ลูกๆ คือบ่เห็นมี 9 โมงว่าซั่นตั๊ว 9 โมงแลงพุ้นติ มี 9 โมงเดียวเท่านั้นตั๊ว เอา คือบ่มีจักคน พี่น้อง วิธี <laughs> พี่น้อง หนาวค่ะ อาบน้ำจนว่าอันสั่นเหมิด เพราะอยากเอาผ้าห่มเข้าไปในห้องน้ำ
โจกเลย
โอ้ย
กั้นเอา
จนว่าอยากเอาผ้าห่มเข้าไปอาบในห้องน้ำค่ะ คุณครูมาแล้วค่ะ แต่ว่าอัน ผู้ใดนั่น โอ้ย หนาว นี่เวที เอา คือนั่นเอานกมาใส่แท้ กูแม่นอีแหน่งคือนั่นเอานกมาใส่แท้ โอ้ย ลมพัดมาแต่ละบาดพี่น้องเอ้ย ทรมานอย่างเดียวละยามหนาวนี่คืออาบน้ำค่ะ แต่ว่ายามมีความสุขคือตอนนอนกับผู้ชาย ตอนนอนกกไข่เนาะพี่น้องเนาะ หนาวหลายหนาวแฮง บ่ไหวแล้วสิอ้อมพาพี่น้องไปตากแดดแล้ว รับมิได้ มันหนาวจริงๆ หนาวหายหนาวขาด ไปเบิ่งทางหลังสิ นี่ ชุดค่ะ ห้อยตากไว้ค่ะ ดีอยู่บ่มีไก่มาขี้ใส่ ตากไว้ ของผู้ใดนี่ กองอีเหล่อยู่นี่ มันตก เอาขึ้นให้นางเนี่ย ของนางตก ก็สิหกๆ จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันแคบเนาะ หลังเวทีค่ะ ถ่ายเบื้องหลังให้พี่น้องเบิ่ง ก็เคยลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะ แต่ว่าก็สิมีเสียงแทรกซ้อนแหน่ บัดนี้ก็สิ หั้นเด้ ประชากรเฮากำลังทยอยมาเรื่อยๆ ค่ะ เห็นบ่ ห้าวชุดหลังลงซ้อม ลงแสดง โอ้ย หนาว ของสาวจงอางเอาใส่ถุงไว้แล้ว ย้านไก่มาสะ นี่ เอาผู้ใดมา <laughs> ผ้าคลุมหลุด ผ้าคลุมหลุด เดี๋ยวจะเอาผ้าคลุมขึ้นใส่ พี่ โอ้ย ออกไปทางพี่ โอ้ย ไหว หาแดด หาแดด เราหาแดดพี่น้อง หนาวแฮง หนาว หนาว
โอ้
นี่ค่ะ
ค่ะ
อาบน้ำยังนี่
อาบแล้วค่ะ
ป๊าด น้องแฟร์ชวันวิทย์ค่ะ
ค่ะ
สมคือชนกลุ่มน้อยแท้
เอาหนาวค่ะ
หนาวอีหลี อาบน้ำแหม ป๊าด
เพิ่งอาบน้ำ เพิ่งอาบน้ำแล้วก็
เอาน้ำอย่างดีเลยของพวกเจ้า อันยังว่าจะได้เปิดใหม่เลยของฉันนี่ น้ำโอ่งแหม น้ำโอ่งพี่น้องคิดเบิ่งว่ามันสิหนาวปานใด น้ำโอ่งค่ะ คืออันมันโอ่งใหญ่แหม มันขวมบ่ได้แหม โอ่งมังกรแหม เออ คันเป็นเปิดขวมถิ่มแล้วก็เปิดออกมาใหม่ๆ มันก็สิอุ่นอยู่น้ำน่ะ แต่อันนี้โอ่งเต็มๆ เนาะ สิขวมน้ำก็บ่ได้ คนก็บ่ค่อยอาบ ปกติแล้วนี่น้ำจะบ่ค่อยอันมี น้ำจะขอดโอ่งตลอด แต่ว่าอันนี้น้ำบ่เคยขอดโอ่งจักเทื่อ น้ำเต็มโอ่งอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าอันคนบ่ค่อยอาบน้ำ คนบ่ค่อยอาบน้ำ น้ำเต็มโอ่งอยู่ตลอด มื้อนี้ก็หนาวค่ะ เออ เทน้ำใส่โตแต่ละบาดนี่ว่ามันอาบน้ำเย็นเนาะ เสื้อผู้ใดนี่ยายกาแฟคือเป็นตาอุ่นแท้ ทันได้รดน้ำต้นไม้อยู่ อาจารย์จ้อยร้อยเมียเพิ่นกำลังสิสร้างแลนด์มาร์คเพิ่น แม่น อาจารย์จ้อยร้อยเมียกับอาจารย์จืนตื่นควาย <laughs> พู้นน่ะอาจารย์จืนตื่นควาย <laughs> โอ๊ยไปหาแดดก่อนพี่น้องบ่ไหวดอกหนาว นี่พออยู่นี่มึงแดดนี่อุ่นๆรับเอาวิตามิน อันนี้สิเฮ็ดอิหยังอีกน้อนี่น้อเหล็กนี่ กองเหล็กนี่คือกองเอเหล่อยู่ช่างเพิ่นก็บ่มาคือกันค่ะช่างเพิ่นก็หนาว ผู้ใดบ่พู้นตะยออยู่พู้น ซี้ล่ะพี่น้อง ตื่นตื่นอย่าสะกกไข่อยู่หลาย มันโพดโพแล้วซุมกกไข่นี่
อะไร
โอ้ยมึงจำบ่หนาวตายเนาะอีขี้ข้าเขาเอ้ยเนาะ
อะไรเหรอแม่ อะไรเหรอคะ
น้องแป้งแทงหวยค่ะ
สวัสดีช่องแม่ใหญ่จงอางด้วยนะคะ ฝากติดตามน้องแป้งเอเด้งด้วยนะคะ
โอ้ยจะมันงามเนาะ
สวยบอ
เออเฮ้ยงามค่ะ
สวยเด้
เป็นผู้หญิงที่มีแบบว่าควายผู้เดียวค่ะ เป็นผู้หญิงมีหลีผู้เดียวค่ะ มึงอาบไปนั่นน้ำนั่นน่ะอีนั่นน่ะ
ว่าอาบแล้ว
อาบยังคือได้ซุมื้อวานอยู่
มึงว่างไปใส่ชุดนี้
ชุดนี้ สีนี้ สั่งสิมาเถียงกูแท้
จำได้ดีแท้
บ่จำได้จั่งใด เก่าปานนี้แล้วเบิ่งหน้าว่ามันศาลพระภูมิ
โอ้ย โอ้ย เจ้าของน่ะอาบไปเบาตะปูอื่น
เบิ่งหัวกูด้วยค่ะเปียกมันยอดอยู่นี่
นี่เขากับเปียกนี่
เปียกใส่หัวมึงบ่เปียกจักเม็ด
เป่ามาเนาะ เป็นยังอาบน้ำคือต้องหัวเปียก
เอาอีปอบมึงอาบน้ำบ่สาหัวมึงสิอาบเฮ็ดหยัง
เขาก็ต้องอาบตัว
โพดแล้วเทน้ำใส่ตัวแต่ละบาทนี่โอ้ยเย็น
ก็เย็นจวยจวยตัว
เอ้ย เย็นจะไปฮอดกระดูกกระเดี่ยวเย็นจะไปฮอดสังขารเย็นจนแบบว่า เย็นจนแบบว่าโอ๊ย โอ้โอ้โอ้บ่ไหวบ่ผ่านเด้อ ไปแล้วพี่น้องบัดนี้ประชากรเฮามาแล้วบัดนี้ซ้อมเต้นแล้วเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมฮักพี่น้องสุขุสุขคน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆฝากพระเอกนางเอกศิลปินที่ถ่ายลงช่องให้พี่น้องเบิ่ง สุขุสุขคนก็แล้วกันนะคะ